บทที่หนึ่งอากาศในห้องตรวจเย็นเฉียบจนบาดผิวแม้เครื่องปรับอากาศจะทำงานด้วยเสียงครวญครางอย่างสม่ำเสมอแต่สำหรับทิชาแล้วความเยือกเย็นนั้นคล้ายจะซึมซาบมาจากเก้าอี้พลาสติกที่เธอนั่งทะลุผ่านเสื้อผ้าเนื้อดีและฝังลึกลงไปในกระดูกสันหลังที่ชายหญิงสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปีกำลังจ้องมองแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์บนกล่องไฟด้วยสายตาว่างเปล่าภาพอวัยวะภายในที่ฉาบด้วยแสงสีขาวขุ่นมัวนั้นดูแปลกแยกราวกับเป็นงานศิลปะนามธรรมชิ้นหนึ่งไม่ใช่ส่วนหนึ่งของร่างกายผู้หญิงที่เธอเรียกว่าแม่จากผลการตรวจชิ้นเนื้อ ยืนยันว่าเป็นมะเร็งตับอ่อนระยะสุดท้ายครับซุ้มเสียงราบเรียบของนายแพทย์วัยกลางคนเป็นเหมือนค้อนที่ทุบลงบนแผ่นแก้วบางเฉียบในโสตประสาทของเธอโลกเงียบงันไปชั่วขณะเหลือเพียงเสียงหึ่งหึ่งในหูคำว่าระยะสุดท้ายล่องลอยอยู่ในอากาศเหมือนขนนกที่ร่วงหล่นอย่างเชื่องช้าแต่มีน้ำหนักเทียบเท่าภูผามันค่อยๆทับถมลงบนบ่าของเธอจนหายใจแทบไม่ออกมันกระจายไปที่ตับและปอดแล้วการรักษาจากนี้ไปจะเป็นแบบประคับประคองครับแพทย์ถอนหายใจเบาๆเราจะเน้นไปที่การควบคุมความเจ็บปวดและทำให้คุณภาพชีวิตของคนไข้ดีที่สุด ทิชาพยักหน้ารับอย่างเชื่องช้าสมองของเธอยังคงประมวลผลแต่หัวใจกลับปฏิเสธที่จะยอมรับเธอกลืนน้ำลายที่ขมปร่าลงคอและแม่ของฉันจะเหลือเวลาอีกเท่าไหร่คะ ดวงตาหลังกรอบแว่นของแพทย์ฉายแววเห็นใจเรื่องนี้ตอบได้ยากครับอาจจะเป็นหกเดือนหรือน้อยกว่านั้นสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้ตอนนี้คือให้ท่านใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุขที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับคุณทิชาคำพูดสุดท้ายนั้นก้องอยู่ในหัวเธอซ้ำแล้วซ้ำและมีความสุขที่สุดมันเป็นคำแนะนำที่ฟังดูเรียบง่ายแต่กลับเป็นภาระที่หนักอึ้งที่สุดเท่าที่เธอเคยแบกรับมาตลอดชีวิตเมื่อกลับมาถึงบ้านทิชากลับพบภาพที่ตรงกันข้ามกับความรู้สึกพังทลายในใจเธอโดยสิ้นเชิงพิมพกาผู้เป็นแม่กำลังฮัมเพลงลูกทุ่งเบาๆขณะง่วนอยู่กับการจัดดอกรักในแจกันใบเล็กใบหน้าของท่านยังคงมีร่องรอยของความงามในวัยสาวแม้ริ้วรอยแห่งวัยและเงาของความเจ็บป่วยจะเริ่มทาบทับแต่รอยยิ้มกลับสดใสเสียจนน่าใจหายอ้าวกลับมาแล้วเหรอลูกผู้เป็นแม่หันมาทักทายวันนี้รถติดไหมแม่ทำแกงส้มชะอมไข่ของโปรดไว้ให้แน่ความร่าเริงที่ดูผิดปกตินั้นเปราะบางราวกับแก้วเจียระไนทิชารู้ว่านี่คือเกราะป้องกันที่แม่สร้างขึ้นเพื่อปกป้องเธอลูกสาวเพียงคนเดียวไม่ติดเท่าไหร่ค่ะแม่เธอตอบพยายามเค้นรอยยิ้มออกมาให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุด เย็นวันนั้น ขณะที่ทิชากำลังล้างจานอยู่ในครัวพิมพกาก็เดินเข้ามายืนพิงขอบประตูดวงตาของท่านทอดมองแผ่นหลังของลูกสาวด้วยความรักใคร่ระคนกังวลทิชาคะแม่หมอว่ายังไงบ้างลูกมือที่เปื้อนฟองสบู่ของทิชาชะงักไปครู่หนึ่งก็ ไม่มีอะไรน่าห่วงค่ะหมอให้ยามากินเพิ่มบอกให้แม่พักผ่อนเยอะๆเธอโกหกคำโตเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีพิมพกาเพียงยิ้มบางๆเป็นรอยยิ้มที่บอกว่าแม่รู้ทันแต่ท่านก็ไม่ได้ซักไซ้ต่อดีแล้วล่ะที่จริงแล้วแม่ไม่กลัวตายหรอกนะลูกหัวใจของทิชากระตุกกูคนเราเกิดมาก็ต้องตายเป็นธรรมดาแต่แม่ห่วงทิชาถ้าแม่ไม่อยู่แล้วใครจะดูแลลูกใครจะคอยบ่นตอนลูกกลับดึกใครจะคอยทำกับข้าวให้กินน้ำเสียงของท่านเริ่มสั่นเครือเล็กน้อยก่อนแม่จะจากไปหาแฟนดีๆมาให้แม่ดูหน้าหน่อยได้ไหมลูกให้แม่ได้เห็นว่าลูกมีคนดีๆ คอยดูแลอยู่ข้างๆแค่นี้แม่ก็ตายตาหลับแล้วคำขอที่เหมือนคำสั่งเสียสุดท้ายบีบหัวใจของทิชาจนปวดหนึบมันเปรียบดังภารกิจที่เธอต้องทำให้สำเร็จไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามความพยายามของเธอเริ่มต้นในสัปดาห์ถัดมาผ่านการชักใยของเมษาเพื่อนสนิทจอมวางแผนที่รับอาสาเป็นกามเทพจำเป็นให้นัดบอร์ดครั้งแรกคือหนุ่มนักลงทุนคริปโตชื่อท็อปที่ใช้เวลาสองชั่วโมงเต็มในการอธิบายกราฟแท่งเทียนและศักยภาพของเหรียญดิจิทัลที่ทิชาไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนบทสนทนาเนียนอยู่กับเรื่องพอร์ตการลงทุนของเขารถสปอร์ตคันใหม่ และคอนโดริมแม่น้ำที่เพิ่งจองไปพี่แนะนำมองการไกลเสมอและน้องทิชาผู้หญิงที่จะมาเป็นแฟนพี่ก็ต้องมีวิสัยทัศน์เหมือนกันเขากล่าวพร้อมตบหน้าอกตัวเองเบาๆทิชาได้แต่ยิ้มรับฟังหูซ้ายทะลุหูขวาพลางนึกในใจว่าวิสัยทัศน์เดียวที่เธอมีตอนนี้คืออยากจะหายตัวไปจากโต๊ะอาหารให้เร็วที่สุดนัดบอร์ดครั้งที่สองสถานการณ์กลับพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเอกหนุ่มพนักงานธนาคารท่าทางสุภาพเรียบร้อยแต่กลับเป็นลูกแหง่ติดแม่ระดับสิบเต็มสิบกาแฟร้านนี้ก็อร่อยดีนะครับแต่แม่พี่ชงอร่อยกว่านิดนึง สปาเกตตี้จานนี้หน้าตาดูดีจังแต่สู้ฝีมือแม่พี่ไม่ได้หรอกครับคุณทิชาก็เป็นคนน่ารักดีนะครับแต่แม่พี่บอกว่าผู้หญิงที่ดีต้อง ทิชาแทบจะยกมือขึ้นไหว้ขอให้เขาหยุดพูดถึงแม่พี่สักห้านาที เธอกำลังมาหาแฟนให้แม่ไม่ใช่มาหาลูกชายเพิ่มอีกคนนัดบอร์ดครั้งสุดท้ายประหนึ่งหายานะครั้งใหญ่สำหรับเธอป้องหนุ่มฟรีแลนซ์มาสเตอร์ที่ดูเหมือนจะตีความคำว่านัดบอร์ดผิดไปเล็กน้อยเขาพยายามจะจับมือเธอตั้งแต่สิบนาทีแรกขยับเก้าอี้เข้ามาใกล้จนเกินงามและเล่าเรื่องตลกสองแง่สามง่ามด้วยเสียงอันดังจนโต๊ะข้างๆหันมามองเป็นตาเดียวทิชารู้สึกเหมือนเป็นกวางน้อยที่กำลังจะถูกเสือตะครุบเธอรีบหาข้ออ้างขอตัวเข้าห้องน้ำ แล้วเผ่นหนีออกจากร้านโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลยคืนนั้นทิชานั่งหมดอาลัยตายอยากอยู่บนโซฟาเก่าในห้องนั่งเล่นความเหนื่อยล้าท่วมท้นจนแทบไม่อยากขยับตัวเสียงโทรศัพท์จากเมษาก็ดังขึ้นว่าไงแกเป็นไงบ้างโอเคไหมคนล่าสุดโอเคบ้านแกสิ ฉันแทบจะต้องแจ้งตำรวจจับข้อหาคุกคามทางเพศทิชาตอบเสียงอ่อนระโหยพอแล้วเมฉันไม่เอาแล้วฉันยอมแพ้อย่ายอมสิแกเพื่อแม่นะแกเสียงเมษาปลุกปลอบมาจากปลายสายงั้นเอางี้ฉันมีไม้ตายสุดท้ายแต่แกต้องเปิดใจหน่อยนะอะไรของแกอีกแอปชื่อ Soulmate a Day ทิชาขมวดคิ้วชื่อเหมือนนิยายน้ำเน่าเลยมันคือแอปอะไรก็แอปแฟนเช่าไงเมษาตอบเสียงอ่อยมันก็เหมือนจ้างนักแสดงนั่นแหละแกจ้างมาทำหน้าที่แฟนชั่วคราวจบงานก็แยกย้ายไม่มีข้อผูกมัดสะอาดปลอดภัยนี่มันบ้าไปแล้ว ทิชาเผลออุทานเสียงดังให้ฉันจ้างผู้ชายที่ไหนก็ไม่รู้มาหลอกแม่เนี่ยนะ มันบาปกรรมนะเมบาปตรงไหนว่าแกก็คิดว่ามันคือคำโกหกแบบสีขาวสิการทำให้แม่มีความสุขก่อนท่านจะไปมันจะบาปได้ยังไงทิชาปฏิเสธเสียงแข็งและวางสายไปเธอรู้สึกผิดและขยะแขยงความคิดนั้นจับใจแต่แล้วในความเงียบสงัดยามค่ำคืนสายตาของเธอก็พลันเหลือบไปเห็นแม่ที่นั่งหลับอยู่บนเก้าอี้โยกตัวโปรดในมือของท่านยังคงกำรูปถ่ายครอบครัวใบเก่าเอาไว้แน่นเป็นรูปที่ถ่ายเมื่อสิบปีก่อนตอนที่พ่อของเธอยังมีชีวิตอยู่แผ่นหลังที่เคยดูแข็งแกร่งของแม่บัดนี้กลับดูบอบบางและโดดเดี่ยวเหลือเกิน ภาพนั้นเองที่ทำลายกำแพงทั้งหมดในใจของเธอลงจนหมดสิ้นความรู้สึกผิดจากการโกหกจะเจ็บปวดเท่าความรู้สึกผิดที่ไม่ได้ทำอะไรเลยได้อย่างไรนิ้วเรียวสั่นเทาของทิชากดเข้าไปใน App Store พิมพ์ชื่อ Soulmate a Day แล้วกดดาวน์โหลดอย่างลังเลไอคอนรูปหัวใจสีชมพูที่มีป้ายราคาเขาอยู่พลันปรากฏขึ้นบนหน้าจอโทรศัพท์ของเธอ เธอใช้เวลาเกือบชั่วโมงในการเลื่อนดูโปรไฟล์ของผู้ชายมากหน้าหลายตาแต่ละคนเหมือนป้ายนีออนที่พยายามแข่งขันกันสาดแสงบางคนถอดเสื้อโชว์กล้ามท้องพร้อมคำโปรยร้อนแรงดั่งไฟเออร์ บางคนโพสต์ท่าคู่กับรถหรูพร้อมแคปชั่นรับสมัครตุ๊กตาหน้ารถบางคนก็มีแต่รูปปาร์ตี้สุดเหวี่ยงจนเธอนึกสงสัยว่าเขาจะตื่นมาทำงานไหวได้อย่างไรพวกเขาทั้งหมดดูปลอมเกินไปสำหรับเธอจริงๆทิชาถอนหายใจเฮือกใหญ่เตรียมจะลบแอปทิ้งแต่แล้วปลายนิ้วก็เลื่อนไปหยุดอยู่ที่โปรไฟล์หนึ่งซึ่งแตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิงไม่มีกล้ามไม่มีรถหรูไม่มีปาร์ตี้รูปโปรไฟล์เป็นเพียงภาพถ่ายครึ่งตัวของผู้ชายคนหนึ่งในเสื้อยืดคอกลมสีเทาพื้นๆบนพื้นหลังสีขาวสะอาดตาใบหน้าของเขาเรียบเฉยไม่ได้ฉีกยิ้มเอาใจแต่ก็ไม่ได้บึ้งตึง ดวงตาคมกริบคู่นั้นมองตรงมายังกล้องอย่างสงบนิ่งและใต้รูปนั้นมีเพียงประโยคแนะนำตัวสั้นๆที่เรียบง่ายจนน่าตกใจทารารับฟังและตรงต่อเวลาไม่มีคำอวยสรรพคุณตัวเองไม่มีคำคมบาดใจมีเพียงคุณสมบัติสองข้อที่เหมือนคัดลอกมาจากเรซูเม่สมัครงานความเรียบง่ายจนเกือบจะน่าเบื่อของเขากลับทำให้ทิชารู้สึกปลอดภัยอย่างประหลาดเขาดูเหมือนผืนผ้าใบอันว่างเปล่าที่เธอสามารถแต่งแต้มเรื่องราวลงไปได้โดยไม่ต้องกังวลว่าสีสันเดิมของเขาจะมาปะปนจนวุ่นวายนี่ไม่ใช่การหาคนรักแต่เป็นการจ้างงาน และโปรไฟล์ของทาราก็ดูเป็นมืออาชีพที่สุดหัวใจของเธอเต้นระรัวราวกับจะหลุดออกมานอกอกทิชาสูดหายใจลึกกระพริบตาและน้ำตาที่คลอหน่วยก่อนจะรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มีแล้วกดปุ่มจองสีเขียวสดที่อยู่ถัดจากชื่อของเขา บทที่สองร้านกาแฟเล็กๆที่ทิชาเลือกนัดพบนั้นอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมกรุ่นของเมล็ดกาแฟคั่วและเนยสดแสงแดดอ่อนๆยามบ่ายสาดส่องผ่านกระจกใสบานใหญ่ลงบนโต๊ะไม้สีอ่อนที่เธอเลือกนั่งในมุมที่สงบที่สุดแต่บรรยากาศอันแสนละมุนละไมนั้นกลับไม่อาจซึมซาบเข้าไปในใจที่กำลังเต้นระส่ำของเธอได้เลยหญิงสาวก้มมองนาฬิกาข้อมือเป็นครั้งที่สิบในรอบห้านาทีบ่ายสามโมงตรงเข็มวินาทีกำลังจะขยับไปแตะเลขสิบสองความประหม่าเกาะกุมหัวใจเธอมันบีบรัดจนหายใจติดขัดเป็นการตัดสินใจที่บ้าบิ่นที่สุดในชีวิต การจ้างคนแปลกหน้ามาสวมบทบาทสำคัญเพื่อหล่อเลี้ยงความหวังสุดท้ายของแม่เธอกำลังจะทำผิดหรือทำถูกกันแน่ทันทีที่เข็มวินาทีแตะเลขสิบสองพอดิบพอดีร่างสูงโปร่งของชายคนหนึ่งก็ปรากฏขึ้นที่กรอบประตูเขาไม่ได้เดินเข้ามาอย่างรีบร้อนแต่เหมือนกับว่าเขาปรากฏตัวขึ้นจากอากาศตรงต่อเวลาอย่างน่าอัศจรรย์ใจทาราในรูปโปรไฟล์ไม่ผิดเพี้ยนตัวจริงของเขาสูงกว่าที่เธอคาดไว้เล็กน้อยสวมเสื้อเชิ้ตสีขาวสะอาดสะอ้านกับกางเกงสแล็กสีเข้มเรียบเรียบเรือนผมสีดำสนิทถูกจัดทรงอย่างพอดีไม่มากไม่น้อยเกินไป ใบหน้าคมคายนั้นไม่ได้หล่อเหลาบาดใจแบบดาราแต่เป็นความดูดีในแบบที่สะอาดตาและน่ามองชายหนุ่มกวาดสายตาไปทั่วร้านเพียงแวบเดียวก่อนจะหยุดลงที่เธอซึ่งนั่งเกร็งอยู่มุมในสุดแล้วจึงก้าวเดินตรงมาด้วยฝีเท้าที่มั่นคงและเงียบเชียบคุณทิชาใช่ไหมครับผมทาราซุ้มเสียงของเขาทุ้มต่ำและราบเรียบปราศจากร่องรอยของความเป็นมิตรจอมปลอมที่เธอเคยเจอมาจากการนัดบอดค่ะใช่ค่ะเชิญนั่งก่อนทิชาผายมือไปยังเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามรู้สึกว่าเสียงของตัวเองแหบพร่าไปเล็กน้อยทารานั่งลงอย่างสง่างาม เขาวางกระเป๋าเอกสารหนังใบเล็กไว้ข้างตัวกิริยาท่างของเขาสุขุมจนน่าอึดอัดดวงตาคู่นั้นที่เธอมองผ่านหน้าจอโทรศัพท์บัดนี้เมื่อได้สบตรงๆมันกลับดูเยือกเย็นและลึกจนคาดเดาอะไรไม่ได้ราวกับผืนน้ำนิ่งในคืนเดือนดับจะรับอะไรก่อนไหมคะกาแฟหรือว่า เธอพยายามชวนคุยเพื่อทำลายความเงียบที่น่ากระอักกระอ่วนไม่เป็นไรครับเขาปฏิเสธอย่างสุภาพเรามาเริ่มกันที่ขอบเขตของงานและข้อตกลงเบื้องต้นกันเลยดีไหมครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของคุณคำพูดของเขาเหมือนนักธุรกิจที่กำลังจะเริ่มการเจรจาสัญญาสำคัญไม่ใช่ชายหนุ่มที่กำลังจะสวมบทเป็นแฟนทิชาถึงกับไปไม่เป็นอยู่ชั่วขณะความประหม่าของเธอกลายร่างเป็นความงุนงงเธอสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อรวบรวมสติก่อนจะหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งที่พับไว้อย่างดีออกจากกระเป๋าถือเออ นี่แค่ฉันจดข้อมูลสำคัญสำคัญเกี่ยวกับตัวฉันกับแม่เอาไว้คุณจะได้เออ แสดงได้เนียนขึ้นเธอยื่นกระดาษแผ่นนั้นให้เขาด้วยมือที่ชื้นเหงื่อบนนั้นเต็มไปด้วยข้อมูลส่วนตัวตั้งแต่วันเกิดของเธอร้านอาหารที่ชอบไปจนถึงชื่อละครเรื่องล่าสุดที่แม่กำลังติดธารารับกระดาษไปถือไว้เขาไม่ได้ก้มลงอ่านอย่างละเอียดอย่างที่เธอคาดหวังแต่ใช้ดวงตาคมกริบคู่นั้นกวาดมองข้อความทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเพียงครั้งเดียวซึ่งครั้งเดียวจริงๆก่อนจะพับมันกลับตามรอยเดิมและวางลงบนโต๊ะอย่างแผ่วเบาผมจำได้คำพูดสั้นๆของเขาทำให้ทิชาพูดไม่ออกเธอกำลังจะอ้าปากถามว่าเขาแน่ใจหรือ แต่เมื่อสบเข้ากับแววตาที่มั่นคงคู่นั้น เธอก็ได้แต่หุบปากฉับความรู้สึกที่ในความสามารถของเขาปะปนมากับความรู้สึกห่างเหินเขาเหมือนเครื่องจักรประสิทธิภาพสูงที่รับข้อมูลเข้าไปประมวลผลได้อย่างไร้ที่ติแต่ก็ไร้ซึ่งอารมณ์ความรู้สึกโดยสิ้นเชิงเรื่องค่าจ้างเขากำลังจะพูดต่อแต่จังหวะนั้นเองบริกรหนุ่มน้อยที่เพิ่งเข้าทำงานใหม่ได้ไม่นานก็เดินสะดุดขาตัวเองจนถาดในมือเอียงวูบแก้วบรรจุกาแฟร้อนลอยคว้างกลางอากาศก่อนจะตกลงกระแทกขอบโต๊ะของพวกเขาทันทีวาย ทิชาร้องอุทานด้วยความตกใจเตรียมจะเบี่ยงตัวหลบทว่าเร็วกว่าความคิดร่างของธาราก็ขยับเข้ามาบังเธอไว้ในเสี้ยววินาทีแผ่นหลังกว้างของเขารับเอาน้ำกาแฟร้อนที่สาดกระเซ็นมาแทนเธอทั้งหมดกาลเวลาคล้ายจะยืดขยายออกชั่วขณะเธอได้กลิ่นกาแฟคั่วไม่ไหม้และสัมผัสได้ถึงความร้อนที่แผ่ออกมาจากเสื้อเชิ้ตของเขาขอโทษครับขอโทษครับคุณลูกค้า บริกรหนุ่มหน้าซีดเผือดรีบคว้าผ้ามาเช็ดโต๊ะอย่างลนลานธาราขยับตัวกลับไปนั่งที่เดิมอย่างสงบบนแขนเสื้อเชิ้ตสีขาวของเขามีรอยด่างสีน้ำตาลเป็นวงใหญ่แต่สีหน้าของเขายังคงเรียบเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเขาเพียงแค่พยักหน้ารับคำขอโทษจากบริกรเบาๆเป็นเชิงว่าไม่ถือสาคุณคุณไม่เป็นไรใช่ไหมคะ ทิชาถามเสียงสั่นหัวใจของเธอยังเต้นรัวไม่หายมันร้อนมากเลยนะผมไม่เป็นไรเขาตอบสั้นๆพลางหยิบทิชชู่ขึ้นมาซับแขนเสื้ออย่างไม่ยี่หระเราคุยกันต่อเถอะครับแต่ทิชาไม่สามารถคุยต่อได้เหมือนเดิมอีกแล้วการกระทำเมื่อครู่มันเกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณเป็นปฏิกิริยาป้องกันที่ไม่ได้ผ่านการไตร่ตรองมันขัดแย้งกับท่าทีเย็นชาสุขุมของเขาอย่างสิ้นเชิงการเดินทางไปยังโรงพยาบาลเต็มไปด้วยความเงียบแต่เป็นความเงียบคนละชนิดกับตอนแรกมันมีความคิดคำนึงของทิชาล่องลอยอยู่เต็มไปหมด เธอลอบมองใบหน้าด้านข้างของเขาที่กำลังจดจ่ออยู่กับการจราจรสันกรามคมคายและแววตาที่แน่วแน่ทำให้เขาดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุจริงเมื่อรถเลี้ยวเข้าสู่เขตรั้วของโรงพยาบาลความกังวลระลอกใหม่ก็ซัดเข้าใส่เธอนี่โรงพยาบาลที่แม่ฉันรักษาตัวอยู่เธอกระซิบกระซาบราวกับกลัวใครจะได้ยินพอเข้าไปแล้วคุณต้องทำตัวอบอุ่นหน่อยนะยิ้มบ้างก็ได้จับมือฉันบ้างก็ได้ถ้าจำเป็นทาราเหลือบมองเธอแวบหนึ่งก่อนจะหันกลับไปมองถนนรับทราบคำตอบรับสั้นๆของเขาไม่ได้ช่วยให้เธอสบายใจขึ้นเลย ห้องพักพิเศษของพิมพกามีเสียงเครื่องวัดสัญญาณชีพจรดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอผู้เป็นแม่นอนหลับตาพริ้มอยู่บนเตียงแต่ลืมตาขึ้นทันทีที่ได้ยินเสียงประตูเปิดแม่คทิชามาแล้วอืม พิมพกาขยับตัวเล็กน้อยก่อนที่สายตาจะจับจ้องไปยังร่างสูงที่เดินตามลูกสาวเข้ามาในห้องแล้วดวงตาของท่านก็เบิกกว้างขึ้นเล็กน้อยด้วยความประหลาดใจที่ชาใจเต้นตุ้มๆต่อมๆเธอกำลังจะแนะนำเขาตามบทที่เตรียมไว้แต่ทารากลับก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเขาโค้งตัวเล็กน้อยอย่างนอบน้อมแล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและจริงใจกว่าที่เธอได้ยินมาตลอดทั้งบ่ายสวัสดีครับคุณน้าผมทาราครับไม่มีรอยยิ้มประจบประแจงไม่มีการแสดงท่าที overacting มีเพียงความสุภาพและความเคารพที่ฉายออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ทิชาถึงกับยืนนิ่งไปชั่วขณะพิมพกามองสำรวจทาราตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าด้วยสายตาของผู้อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วรอยยิ้มเอ็นดูก็ค่อยๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เริ่มซีดเซียวของท่านหน้าตาดีนะเราน่าดูเป็นผู้ใหญ่ดีท่านเอ่ยชมมามามานั่งใกล้ๆแม่สิทาราขยับเก้าอี้ไปนั่งข้างเตียงโดยไม่แสดงท่าทีรังเกียจเขาปล่อยให้พิมพกาจับมือของเขาไปพิจารณาอย่างเต็มที่ทำงานอะไรอยู่แล้วเราตอนนี้ผมช่วยดูแลธุรกิจส่วนตัวของที่บ้านครับเขาตอบอย่างเลี่ยงๆแต่ก็ฟังดูน่าเชื่อถือ บทสนทนาหลังจากนั้นดำเนินไปอย่างราบรื่นผิดคาดทาราเป็นผู้ฟังที่ดีเยี่ยมเขาตอบทุกคำถามของแม่ด้วยความสุขุมและให้เกียรติไม่พูดมากเกินไปแต่ทุกคำตอบกลับมีน้ำหนักและแสดงถึงวุฒิภาวะเขาทำให้บรรยากาศที่เคยมีแต่ความเจ็บป่วยดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาได้อย่างน่าประหลาดที่ชายยืนมองภาพนั้นอยู่เงียบๆประหนึ่งว่าตัวของเธอนั้นได้กลายเป็นส่วนเกินในบทละครที่ตนเองเป็นคนสร้างขึ้นมากับมือแผนการที่เธอกลัวว่าจะล้มเหลวไม่เป็นถ้ากลับกำลังจะประสบความสำเร็จเกินคาดไปมากดีดีมากเลยลูกคนนี้ในตอนท้ายของการสนทนา พิมพกากล่าวสรุปพลางบีบมือทาราเบาๆแววตาของท่านเปี่ยมไปด้วยความพึงพอใจอย่างแท้จริงแม่ชอบดูเป็นคนพึ่งพาได้ไม่เหมือนเด็กๆสมัยนี้แล้วท่านก็หันมาทางทิชาพร้อมกับออกคำสั่งด้วยรอยยิ้มกว้างพรุ่งนี้มาทานข้าวเย็นที่บ้านเรานะทาราแม่จะทำของอร่อยๆไว้รอทิชาแทบสำลักอากาศนี่มันไปไกลเกินกว่าที่เธอวางแผนไว้มากเธอกำลังจะอ้าปากทักท้วงแต่เมื่อเห็นแววตาที่มีความสุขอย่างที่ไม่เคยเห็นมานานของผู้เป็นแม่เธอก็ได้แต่กลืนคำพูดทั้งหมดลงคอหญิงสาวทำได้เพียงส่งยิ้มแห้งๆที่มุมปากบิดเบี้ยวจนแทบจะเรียกว่ารอยยิ้มไม่ได้กลับไปให้แม่ค่ะแม่ได้เลยค่ะ บทที่สามทาวน์เฮาส์สองชั้นหลังเล็กของทิชาถูกอาบไล้ด้วยแสงไฟสีนวลตาในยามค่ำคืนกลิ่นแกงส้มชะอมไข่สูตรเด็ดของทิมพกาที่อุ่นร้อนอีกครั้งยังคงลอยอบอวลปะปนกับกลิ่นหอมจางๆของดอกมะลิในแจกันข้างหน้าต่างมันคือกลิ่นของบ้านที่คุ้นเคยแต่สำหรับทิชาในเย็นวันนี้ทุกอย่างกลับดูแปลกตาไปหมดเธอรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนักแสดงที่กำลังจะขึ้นเวทีใหญ่หัวใจเต้นแรงอยู่ในอกราวกับจะทะลุออกมาข้างนอกมื้อค่ำเริ่มต้นขึ้นด้วยบรรยากาศที่เกรงจนแทบจะใช้มีดตัดได้ทิชาทำหน้าที่เจ้าบ้านอย่างขมักเขม้นตักข้าวให้แม่ ตักกับข้าวให้แฟนของเธอพลางส่งยิ้มที่ฝึกซ้อมไว้หน้ากระจกแต่รอยยิ้มนั้นกลับแข็งทื่อเธอแทบไม่ได้แตะอาหารในจานของตัวเองความอึดอัดไล่ต้อนเธอจนมุมเหมือนนักล่าที่กำลังหยอกเยื่อให้เหนื่อยใจเล่นแต่คนที่น่าจะอึดอัดที่สุดอย่างธารากลับรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติราวกับสายน้ำเขาไม่ได้พยายามจะทำตัวตลกหรือเฟื่องฟูไปด้วยคำเยินยอจอมปลอมตรงกันข้ามเขากลับใช้ความเงียบและความนิ่งสงบเป็นอาวุธเขารินน้ำให้พิมพกาทันทีที่เห็นว่าแก้วพร่องลงไปโดยไม่มีใครต้องร้องขอและเมื่อพิมพกาเล่าเรื่องเก่าๆสมัยยังสาวเขาก็เป็นผู้ฟังที่ยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงสมัยก่อนแถวนี้ยังเป็นทุ่งนาอยู่เลยนะลูกพิมพกาเล่าอย่างออกรสแม่กับพ่อน่าเจอกันครั้งแรกก็ตอนไปช่วยเขานวดข้าวนี่แหละแล้วคุณพ่อทำยังไงถึงชนะใจคุณน้าได้เหรอครับ ธาราถามด้วยน้ำเสียงที่แสดงความสนใจอย่างจริงใจไม่ใช่คำถามตามมารยาทคำถามของเขาเหมือนกุญแจที่ไขเข้าไปในกล่องความทรงจำอันล้ำค่าของทิมพกาเรื่องราวในอดีตพรั่งพรูออกมาไม่หยุดหย่อนทิชามองภาพนั้นแล้วก็ได้แต่ทอดถอนใจแม่ของเธอดูมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาหลายเดือนมีความสุขเพราะผู้ชายที่เธอจ้างมาด้วยเงินในขณะที่เสียงหัวเราะเบาๆของพิมพกาดังคลอไปกับบทสนทนาในหัวของธารากลับกำลังฉายภาพที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเขาเปรียบเทียบโต๊ะอาหารไม้สี่เหลี่ยมเล็กๆที่อบอุ่นหลังนี้ กับโต๊ะไม้มะฮอกกานีตัวยาวในคฤหาสน์ของตัวเองโต๊ะอาหารที่บ้านของเขาใหญ่โตและเงียบเชียบราวกับสุสานทุกมื้อค่ำจะมีพ่อแม่และตัวเขานั่งอยู่คนละมุมบทสนทนาส่วนใหญ่เป็นเรื่องธุรกิจตัวเลขและผลกำไรอาหารทุกจานที่ถูกเสิร์ฟคืออาหารชั้นเลิศจากเชฟฝีมือดีแต่รสชาติของมันกลับจืดชืดไร้ชีวิตชีวาธาราเหลือบมองทิชาเธอเอาแต่ก้มหน้างุดเขี่ยกุ้งในจานไปมาแววตาของเธอยังคงฉาบไว้ด้วยความเศร้าสร้อยที่ซ่อนไม่มิดแต่กระนั้นเธอก็คอยเงี่ยหูฟังบทสนทนาและจะส่งยิ้มให้แม่ทุกครั้งที่ท่านหันมามอง เป็นรอยยิ้มที่จริงใจกว่ารอยยิ้มที่ส่งให้เขาหลายเท่าตัวผู้หญิงคนนี้น่าสนใจธาราคิดในใจเธอเหมือนต้นกระบองเพชรที่เติบโตอยู่กลางทะเลทรายภายนอกดูแข็งแกร่งและมีหนามแหลมคมแต่ลึกๆข้างในกลับกักเก็บความชุ่มชื้นและความอ่อนโยนไว้เพื่อหล่อเลี้ยงสิ่งสำคัญเพียงสิ่งเดียวในชีวิตของเธอเขาไม่ได้รู้สึกสงสารเธอแต่เขากำลังรู้สึกชื่นชมแล้วธาราชอบอะไรในตัวเยทิชาของน้าเหรอจ๊ะคำถามของพิมพกาดังขึ้นทำลายภวังค์ความคิดของทุกคนมันเหมือนก้อนหินที่ถูกโยนลงมากลางวงสนทนาที่กำลังราบรื่นทิชาสะดุ้งสุดตัว เงยหน้าขึ้นสบตาแม่ด้วยความตื่นตระหนกหัวใจของเธอหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มเขาจะตอบว่าอะไรผู้ชายคนนี้จะแถไถเรื่องอะไรออกมาอีก ทาราวางช้อนส้อมในมือลงอย่างเชื่องช้าเขาไม่ได้ตอบคำถามในทันทีแต่หันมามองหน้าทิชาตรงๆดวงตาที่เคยเยือกเย็นและคาดเดายากของเขาในตอนแรกบัดนี้กลับจ้องมองเธออย่างลึกซึ้งราวกับกำลังมองทะลุเข้าไปถึงแก่นแท้ในตัวตนของเธอเวลาผ่านไปเพียงไม่กี่วินาที แต่มันกลับยาวนานราวกับชั่วนิรันดร์สำหรับทิชาแล้วเขาก็หันกลับไปตอบพิมพกาด้วยน้ำเสียงเรียบๆแต่มั่นคงและทรงพลังเขาเป็นคนที่ไม่เคยพยายามเป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ตัวเองครับทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบงันมีเพียงเสียงเครื่องปรับอากาศที่ยังคงดังอยู่เบาๆทว่าทารายังคงพูดต่อด้วยน้ำเสียงโทนเดิมในโลกที่ทุกคนสวมหน้ากากเข้าหากันพยายามทำตัวให้เป็นที่รักพยายามเป็นในสิ่งที่สังคมคาดหวังการได้เจอคนที่ไม่ยอมไหลไปตามกระแสยังคงเป็นตัวเองอย่างซื่อสัตย์ผมว่านั่นเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากครับคำตอบของเขาเหมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจของทิชามันไม่ใช่คำชมเรื่องหน้าตาการแต่งตัวหรือนิสัยใจคอผิวเผินที่คนทั่วไปมักจะพูดกันแต่มันคือคำชมที่เจาะจงลงไปที่คุณค่าและตัวตนของเธอเป็นสิ่งที่แม้แต่ตัวเธอเองก็อาจไม่เคยตระหนักถึงมาก่อนมันเป็นคำชมที่จริงเสียจนน่ากลัว และมันมาจากปากของคนที่เธอจ้างมาเพื่อโกหกพิมพกาเบิกตากว้างอย่างพึงพอใจสูงสุดท่านพยักหน้าช้าๆน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มคลอหน่วยจริง จริงที่สุดยายทิชาก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วดื้อเงียบแต่ก็จริงใจหลังจากนั้นบรรยากาศบนโต๊ะอาหารก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงความเกรงของทิชาคลายลงแต่ถูกแทนที่ด้วยความสับสนที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเก่าเมื่อธาราขอตัวกลับหลังจากช่วยเก็บจานเล็กๆน้อยๆอย่างมีน้ำใจทิชาก็เดินไปส่งเขาที่หน้าประตูบ้านขณะที่เธอกำลังจะก้าวพ้นธรณีประตูพิมพกาก็คว้าแขนลูกสาวไว้ก่อนทิชา ท่านกระซิบด้วยน้ำเสียงที่จริงจังกว่าครั้งไหนๆคนนี้แหละลูกคนนี้ของจริงทิชาได้แต่ฝืนยิ้มเขาเป็นผู้ใหญ่มีความคิดสายตาที่เขามองลูกมันก็ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะแม่ดูคนออกคนนี้แหละที่แม่จะฝากผีฝากให้ไว้ได้จริงๆประโยคนั้นเป็นเหมือนคำพิพากษาตอกย้ำความสำเร็จอันน่าเจ็บปวดของการแสดงฉากใหญ่ครั้งนี้ความรู้สึกผิดเป็นเหมือนสมอเรือลำมะหือมาที่ถ่วงเธอให้จมดิ่งลงในทะเลแห่งคำโกหกที่นับวันยิ่งลึกขึ้นเรื่อยๆใต้แสงไฟสีส้มสลัวจากเสาไฟหน้าบ้านที่ชายื่นซองสีขาวที่บรรจุเงินค่าจ้างสำหรับวันนี้ให้ทารา มือของเธอสั่นน้อยๆจนตัวเองยังรู้สึกได้นี่ค่ะค่าจ้างสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยเออช่วยทำให้แม่มีความสุขทาราไม่ได้ยื่นมือมารับซองเงินในทันทีเขายืนนิ่งมองหน้าเธอด้วยแววตาที่ยากจะอ่านความหมายได้ภายใต้เงาของรัตติกาลแสงไฟสะท้อนในดวงตาของเขาทำให้มันดูมีความรู้สึกที่ซับซ้อนซ่อนอยู่เขามองข้ามซองเงินในมือเธอไปเหมือนมันเป็นเพียงธาตุอากาศพรุ่งนี้คุณนัดผมอีกไหมครับ คำถามของเขาตรงไปตรงมาเหมือนตอนเจอกันครั้งแรกแต่คราวนี้มันกลับมีความหมายที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงมันไม่ใช่คำถามเกี่ยวกับเรื่องงานแต่เป็นคำถามที่เหมือนจะอยากรู้ความต้องการของเธอจริงๆทิชายืนตัวแข็งทื่อซองเงินในมือให้ความรู้สึกหนักอึ้งและไร้ค่าอย่างประหลาดเธอมองตามแผ่นหลังกว้างของเขาที่เดินหายไปในความมืดทิ้งไว้เพียงคำถามที่ก้องอยู่ในหัวและภาระที่หนักหน่วงขึ้นอีกเท่าตัวบนบ่าของเธอ บทที่สี่ตึกออฟฟิศสูงเสียดฟ้าในยามสี่ทุ่มเปรียบเสมือนแท่งเสาหินที่หลับไหลมีเพียงหน้าต่างไม่กี่บานที่ยังคงส่องสว่างเหมือนดวงตาของยักษ์ย้ายที่ยังไม่ยอมข่มตานอนและหนึ่งในนั้นคือคอกทำงานเล็กๆของทิชาอากาศภายในชั้นที่เธอทำงานอยู่เย็นเฉียบและเงียบสงัดราวกับสุสานที่ประดับด้วยแสงไฟมีเพียงเสียงหึ่งๆของเครื่องปรับอากาศและเสียงปลายนิ้วของเธอที่รัวลงบนคีย์บอร์ดเป็นครั้งคราวเท่านั้นที่บ่งบอกว่ายังมีสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่ความเครียดเป็นเหมือนคีมเหล็กร้อนที่มองไม่เห็น มันกำลังบีบขมับของเธอจนปวดร้าวเป็นจังหวะตุบๆวิกฤตการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อบ่ายวันนี้ในการประชุมแผนงานกับลูกค้ารายสำคัญไฟล์นำเสนอที่เธอรับผิดชอบและเพิ่งส่งมอบให้ทีมเมื่อวานกลับมีข้อมูลสำคัญบางส่วนผิดเพี้ยนและขาดหายไปฝนเพื่อนร่วมทีมรุ่นพี่ผู้มีรอยยิ้มหวานแต่แววตาซ่อนคมได้กล่าวขึ้นกลางที่ประชุมด้วยน้ำเสียงใสซื่อว่าไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันค่ะตอนที่ทิชาส่งไฟล์มาให้เมื่อวานก็ยังไม่ได้เปิดเช็คละเอียดเลยคำพูดนั้นเรียบง่ายแต่คมกริบราวกับมีดที่ปักลงกลางหลังเธออย่างแม่นยำ ทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอเป็นจุดเดียวและเมื่อตรวจสอบไฟล์ต้นฉบับในเซิร์ฟเวอร์กลางก็พบว่ามันเสียหายอย่างน่าประหลาดหัวหน้าสรุปการประชุมด้วยคำสั่งที่เด็ดขาดผมไม่สนว่ามันเกิดจากอะไรแต่พรุ่งนี้เช้าผมต้องได้ไฟล์ที่สมบูรณ์วางอยู่บนโต๊ะทิชารู้แก่ใจว่านี่ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เป็นการกลั่นแกล้งที่ถูกวางแผนมาอย่างแนบเนียนแต่ในเมื่อไม่มีหลักฐานเธอก็ไม่ต่างอะไรจากจำเลยที่ต้องรับโทษสถานเดียวหญิงสาวถอนหายใจยาวพลางนวดคลึงขมับที่เต้นระริกความคิดของเธอตีบตันจนตรอกไปหมด และโทรศัพท์มือถือที่วางคว่ำหน้าอยู่ก็สั่นสะเทือนขึ้นหน้าจอที่สว่างวาบขึ้นมาแสดงชื่อทาราชื่อนั้นเป็นเหมือนสิ่งแปลกปลอมจากอีกโลกหนึ่งโลกที่เธอสร้างขึ้นเองทิชารับสายด้วยน้ำเสียงอ่อนล้าฮัลโหลค่ะผมใกล้จะถึงโรงพยาบาลแล้วคุณอยู่ไหนครับ เสียงทุ้มเรียบของเขาดังมาจากปลายสายเป็นการเตือนถึงตารางนัดที่เธอหลงลืมไปสนิทขอโทษทีค่ะคุณทาราวันนี้ฉันคงไปไม่ได้เธอตอบพยายามบังคับไม่ให้เสียงสั่นพอดีมีปัญหางานด่วนต้องอยู่เคลียร์ให้เสร็จที่ออฟฟิศค่ะปลายสายเงียบไปอึดใจหนึ่งก่อนจะตอบกลับมาสั้นๆเข้าใจแล้วแล้วเขาก็วางสายไปความเงียบที่กลับมาเยือนอีกครั้งทำให้เธอรู้สึกโดดเดี่ยวยิ่งกว่าเก่าทิชาวางโทรศัพท์ลงแล้วหันกลับไปจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เต็มไปด้วยไฟล์และโฟลเดอร์ยุ่งเหยิงอีกครั้งเวลาผ่านไปเกือบหนึ่งชั่วโมง ความหวังของเธอริบหรี่ลงทุกขณะทันใดนั้นเงาของใครบางคนก็ทาบทับลงบนโต๊ะทำงานของเธอทิชาเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจและพบว่าทารายืนอยู่ในชุดลำลองสบายๆแต่ยังคงดูดีไม่ต่างจากทุกครั้งในมือของเขาถือแก้วกาแฟร้อนที่ส่งกลิ่นหอมกรุ่นตัดกับอากาศเหม็นอับของออฟฟิศยามดึกคุณมาได้ยังไงคะ เธอถามอย่างงุนงงทาราไม่ตอบคำถามนั้นเขาวางแก้วกาแฟลงบนที่ว่างเล็กๆบนโต๊ะของเธอไออุ่นจากแก้วแผ่ซ่านมาแตะปลายนิ้วของเธอที่เย็นเฉียบผมจะไปส่งเขาพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบมันไม่ใช่ประโยคคำถามและไม่ใช่การขออนุญาตแต่เป็นประโยคบอกเล่าที่หนักแน่นและไม่เปิดโอกาสให้ปฏิเสธการปรากฏตัวของเขาทำให้ทิชาไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกอย่างไรดีแต่ความอ่อนล้าที่สะสมมาทั้งวันทำให้เธอไม่มีแรงจะทักท้วงอะไรอีกต่อไป เธอเก็บของลงกระเป๋าอย่างเงียบๆแล้วเดินตามแผ่นหลังกว้างของเขาออกไปจากตึกที่เหมือนกรงขังนั้น ภายในรถยนต์คันหรูกลายเป็นเหมือนรังไหมที่ปลอดภัยมันเงียบสงบและแยกขาดจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิงธาราไม่ได้เปิดเพลงหรือชวนคุยเขามีสมาธิอยู่กับการขับรถปล่อยให้ความเงียบทำงานของมันไปและในความเงียบนั้นเองกำแพงความอดทนของทิชาก็พังทลายลงฉันไม่ได้ทำไฟล์เสียนะเธอพึมพำขึ้นมาลอยๆเหมือนพูดกับตัวเองมากกว่าฉันเช็คแล้วเช็คอีกก่อนจะส่งฉันแน่ใจยีฝนนั่นต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆเขาทำเหมือนเป็นอุบัติเหตุแต่ฉันรู้ว่าเขาจงใจ น้ำเสียงของเธอเริ่มสั่นเครือความอัดอั้นตันใจที่เก็บไว้ตลอดทั้งวันพรั่งพรูออกมาไม่หยุดแล้วตอนนี้ฉันก็หาไฟสำรองไม่เจอเลยไม่รู้จะทำยังไงแล้วพรุ่งนี้ต้องส่งงานแล้วด้วยฉันต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลยทารายังคงนิ่งเขาปล่อยให้เธอระบายความรู้สึกออกมาทั้งหมดโดยไม่ขัดจังหวะเขาเป็นผู้ฟังที่น่าทึ่งความเงียบของเขาไม่ได้เย็นชาแต่กลับให้ความรู้สึกเหมือนเขากำลังตั้งใจรับฟังทุกถ้อยคำอย่างแท้จริงเมื่อทิชาพูดจบและเริ่มยกมือขึ้นปาดน้ำตาที่ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัวความเงียบก็โรยตัวอยู่ครู่ใหญ่ ก่อนที่เขาจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สุขุมและเยือกเย็นราวกับแพทย์ที่กำลังวินิจฉัยโรคคุณบอกว่าคุณส่งไฟล์เวอร์ชันสุดท้ายให้คุณฝนเมื่อวานตอนเย็นทางอีเมลของบริษัทใช่ค่ะเธอตอบเสียงสะอื้นและไฟล์ในเซิร์ฟเวอร์กลางที่ทุกคนใช้ร่วมกันก็เสียหายค่ะ เท่ากับว่าตอนนี้คุณมีหลักฐานว่าคุณส่งไฟล์ไปแล้วซึ่งก็คืออีเมลฉบับนั้นแต่คุณไม่มีสำเนาของตัวไฟล์เพื่อพิสูจน์ว่าเนื้อหาข้างในถูกต้องและสมบูรณ์เขาหยุดเว้นจังหวะเล็กน้อยปัญหาของคุณคือการตามหาหลักฐานนั้นให้เจอการวิเคราะห์ปัญหาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนของเขาทำให้ทิชาหยุดร้องไห้และตั้งใจฟังปกติเวลาเขียนอีเมลสำคัญสำคัญโดยเฉพาะอีเมลที่มีไฟล์แนบขนาดใหญ่เขาพูดต่อระบบเซิร์ฟเวอร์ของบริษัทส่วนใหญ่มักจะมีการตั้งค่าให้บันทึกฉบับร่างอัตโนมัติทุกๆไม่กี่นาทีเพื่อป้องกันข้อมูลสูญหาย ลองหาจากในโฟลเดอร์ฉบับร่างของโปรแกรมอีเมลคุณดูหรือยังครับบางทีไฟล์แนบเวอร์ชั่นเกือบสุดท้ายที่คุณกำลังทำก่อนจะกดส่งอาจจะยังอยู่ในนั้นจริงด้วยฉบับร่างทำไมเธอถึงคิดไม่ถึงนะ ในความตื่นตระหนกและสับสนเธอเอาแต่ค้นหาในโฟลเดอร์ส่งแล้วและถังขยะแต่กลับลืมโฟลเดอร์ที่เรียบง่ายที่สุดไปสนิทรถจอดลงที่หน้าทาวน์เฮาส์ของเธออย่างนุ่มนวลทิชายังคงนั่งนิ่งอยู่กับความคิดที่กระจ่างแจ้งของตัวเองขอบคุณนะคะคุณทาราเธอกล่าวในที่สุดน้ำเสียงของเธอเปี่ยมไปด้วยความขอบคุณอย่างสุดซึ้งคุณ คุณช่วยฉันได้มากจริงๆถ้าไม่ได้คุณฉันคงคิดไม่ถึงแน่ๆทาราหันหน้ามามองเธอแสงไฟจากถนนสาดเข้ามาในรถทำให้เห็นใบหน้าของเขาได้ไม่ชัดเจนนัก แต่เธอกลับเห็นประกายในดวงตาของเขาได้เด่นชัดมันเป็นส่วนหนึ่งของงานเขาตอบด้วยประโยคเดิมๆที่เคยใช้เป็นเกราะกำบังตัวเองแต่ครั้งนี้ทิชากลับรู้สึกว่ามันแตกต่างออกไปแววตาที่เขามองเธอนั้นไม่มีความห่างเหินแบบนักธุรกิจหลงเหลืออยู่มามีความอ่อนโยนฉายผ่านออกมาบางเบาราวกับแสงดาวดวงแรกที่เพิ่งปรากฏบนท้องฟ้ายามโพล้เพล้อ่อนโยนเสียจนทำให้หัวใจของเธอไหววูบ เขาไม่ได้ขับรถออกไปในทันทีแต่รอจนกระทั่งเธอไขกุญแจเข้าบ้านและปิดประตูลงอย่างปลอดภัยแล้วทิชายืนพิงประตูอยู่ด้านในเธอยกแก้วกาแฟที่ยังอุ่นอยู่ในมือขึ้นมาจรดริมฝีปากความขมของกาแฟผสมกับความหวานลึกๆที่ก่อตัวขึ้นในใจอย่างน่าประหลาด